สำหรับคนที่ ยังไม่เคยนะคนที่เคยแล้วก็ทำคนที่เคยแล้วก็ทำช้าๆหน่อยนะอย่าทำไว วางมือทั้งสองไว้ที่ หายใจลึกๆตั้งตัวให้ตรงๆพลิกมือขวาตะแคงขึ้นบนเข่าขวา ยกมือขวาขึ้นข้างลำตัว มือขวามาหน้าท้อง ตั้งมือซ้ายบนเข่าซ้าย ยกมือซ้ายข้างลำตัว มือซ้ายประกบมือขวา เลื่อนมือขวาขึ้นหน้าอก มือขวาออกข้างลำตัว วางมือขวาลง วางมือขวาลง เลื่อนมือซ้ายขึ้นหน้าอก มือซ้ายออกข้างลำตัว วางมือซ้ายลง วางมือซ้ายลง พลิกขวา ในขณะที่เราพลิกนี่นะให้ใจไป ตามมือก่อนตอนแรกนะสายตาเรา มองไม่ไกลสายตาเรามองเฉพาะหน้าเราให้ ใจตามรู้ว่ามือเคลื่อนอย่างไรหยุดอย่างไร ออกมาอย่างไรลงอย่างไรให้ตามรู้ตามรู้แบบสบายๆ ไม่ต้องไปกดเกร็งเพ่งจ้องหรือ ตั้งใจมากเกินไปให้ตั้งใจแบบสบายๆเหมือนนึกว่า ใจเรากำลังเคลื่อนไหวอยู่เฉพาะหน้าของเรา สมมุติว่า มือนี้เป็นใจของเรา เราเห็นมือก็เหมือนเห็นใจ เราคว่ำมือก็เหมือนคว่ำใจเราพลิกมือก็เหมือนพลิกใจเรายกมือก็เหมือนยกใจ นะ หรือว่าดูกายเห็นจิตตามหลวงพ่อเทียนว่าดูกายคือดูมือเนี่ยเห็นจิต มือนี้ถ้าไม่มีจิตมันจะเคลื่อนได้ไหม เคลื่อนไม่ได้ตาของเราเนี่ยถ้าไม่มีจิตมันจะมองเห็นไหม มองไม่เห็น กายของเราถ้าไม่มีจิตมันจะรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งเป็นไหม ไม่รู้เห็นไหมดูกายเห็นจิตง่ายๆดูมือก็เห็นใจแล้ว ว่ามือนี้เป็น เหมือนหุ่น นะตัวที่ชักไปชักมานี่ก็เหมือนใจที่มันชักหุ่นอยู่ สติ คือคน ชักหุ่นอีกทีหนึ่ง สติคอยรู้ว่ามือไปอย่างไร จิตเป็นนาย เป็นนาย นำมือเราไป นำมือเราพลิกให้รู้ตลอด กายนี่เป็นเรือ ร่างกายของเราเนี่ยรูปเนี่ยเป็นเรือ สติเป็นหางเสือ สติคอยกำกับว่าทำยังไงถูกทำยังไงผิด ให้เป็นหางเสือไปถูกต้องตามทิศทางที่ถูกต้อง เราจะไปทำอะไรนี่ต้องคำนวณด้วยว่ามันถูกมันผิดนี่เป็นสติ ปัญญาเป็นคนพายก็หมายความว่าเมื่อเราตัดสินว่ามันถูกก็ลงมือทำตาม อย่างถูกต้องก็เป็นปัญญา ถ้าคนไหนทำถูกต้องมากก็มีปัญญามากคนไหนทำถูกต้องน้อยก็มีปัญญาน้อยคนไหนทำผิดบ่อยๆก็มีปัญญาน้อยลงไปอีก คนไหนไม่มีปัญญาก็ทำผิดบ่อยๆก็ทุกข์ก็มากคนไหนมีปัญญามากทำถูกบ่อยๆทุกข์ก็น้อย แต่ตัวปัญญานี้เป็นผลอันเกิดมาจากสติ ตัวสตินี้เป็นตัวกำหนดทิศทาง เรือจะวิ่งเร็วขนาดไหนถ้าหากว่ากำหนดทิศทางไม่ถูกมันก็ไปหลงทาง แต่สติเป็นตัวกำหนดทิศทางแล้วเรือวิ่งเร็วก็ถึงเร็ววิ่งช้าก็ถึงช้า เพราะฉะนั้นสติจึงตัวบังคับไปสู่ทิศทางที่ถูกต้องเรียกว่าสัมมาสติ ตัวปัญญาก็คือตัวขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมาย ทีนี้เวลาเราทำเนี่ยจิตของเรา มันจะไม่ค่อยพอใจหรอกเพราะว่าอะไรเพราะจิตของเรามันเคยโลดแล่นไปกับ อารมณ์ แต่เดี๋ยวนี้มันมาโลดแล่นอยู่กับของจริงนี่มันไม่ชอบเพราะใจของเราอยู่กับชอบอยู่กับสิ่งหลอกลวง ชอบอยู่กับสิ่งหลอกหลอน ชอบอยู่กับสิ่งที่เป็นมายาเพราะนั้นพอเรานำมันมาอยู่กับของจริงเนี่ยมันจะไม่อยากอยู่มันจะเบื่อจะนายจะเซ็งจะขี้เกียจจะหงุดหงิดอึดอัดขัดแย้งสารพัดมันจะเกิดขึ้นมาให้เราเห็น นั่นแสดงว่าใจของเรามันถูกทวนกระแส มันจะไม่พอใจ แต่เราจะต้องอดทนในช่วงที่จิตของเรามันถูกดัด ถูกฝึกเนี่ยมันจะรู้สึกอย่างนั้น 2-3 วันแรกนะมีสารพัดอย่างนะ เรา รอดูก็แล้วกัน แต่ทำไปใหม่ๆไม่เป็นหรอกถ้าทำไปสักชั่วโมง2 ชั่วโมงเราจะเห็น ว่าใจของเราเนี่ยมันดิ้นรน ซัดสาย แต่เราเอาความอดทนเป็นหลักอดทนทำไป แล้วก็ทนทำทน แต่ในขณะที่เราทนทำไปนี้ถ้าคนไหนมีสติ กล้าปัญญาไวก็จะพยายามพลิกแพลง ให้จิตใจของเราเนี่ยให้เกิดความเข้าใจให้ได้ เราทำนี้เพื่ออะไร ทำทำไมทำเพื่ออะไรแล้วทำไมจึงรู้สึกอย่างนี้ ความรู้สึกดีๆก็มีแต่ทำไมมันเกิดความรู้สึกไม่ดี เราก็จะบอกถามตัวเองอยู่เรื่อยๆลักษณะถามตอบตัวเองเรื่อยๆเนี่ยเป็นลักษณะของการ แก้ปัญหาโดยการใช้ปัญญาหาคำตอบ นะ แต่ไหนตั้งคำตอบคำถามมากยากเกินไปมันก็ จะเกิดความอึดอัด ปัญญามันตอบไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าเรา มั่นใจไม่ต้องถามไม่ต้องตอบแล้วให้กำหนดรู้ไปเฉยๆ นะ เฉยๆจำได้ไหมได้นะเกือบได้แล้วเนาะ หน้าท้องเอามาหน้าท้องก่อนนะ มาควบมือเลื่อนขึ้น ออก ตั้งลง ควบลงเลื่อนขึ้น ออก ตั้งลง แล้วทำใจให้สบายๆขณะที่ทำเนี่ย ทำใจให้ใหญ่เอาไว้อย่าทำใจให้น้อยอย่าทำใจให้หดหู่เหี่ยวแห้งทำใจมันล่าเริงอาถรรพ์เหมือนทหารออกศึก เหมือนทหารเข้าสงคราม รู้สึกฮึกเหิมในการทำ รู้สึกกล้าหาญในการทำ เพราะฉะนั้นต้องขณะทำนี่ต้องนึกถึงศีลห้าไว้เสมอ ศีลห้าคุณสมบัตินะไม่ใช่ศีลห้าแบบประเภทนะ มีความหนักแน่นเข้มแข็ง ไม่หวั่นไหว นะแล้วก็ มีความ ประสานเป็นหนึ่งกลมเกลียวระหว่างกายกับใจ แล้วก็มีความเยือกเย็น มันมีอยู่ข้อหนึ่งที่ว่าเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยหินเป็นก้อนเดียวเนี่ยก็คือทำกายกับใจเป็นหนึ่งเดียว อย่าให้ใจพากจากกายอย่าให้กายพากจากใจ ดังนั้นในสาระของศีลเนี่ยมันก็มีภาคภาวนาอยู่ในนั้นด้วยพิจารณาดีๆนะ ที่ในกรณีนี้พอทำไปนานๆมันปวดมันเมื่อยมันขัด ที่ขาที่ตะโพกที่เอวที่หลังที่ไหล่ทำไง เพราะบางคนเป็นคนใหม่เนี่ยตั้งท่าทำเกินไปมันเกร็งไงเกร็งโอ้โหเมื่อยทั้งตัวเลยทำไปสักพักรู้สึกมัน อึดอัดไปหมดนะหายใจไม่ค่อยออกเพราะเราเกร็งตั้งใจเกินไป เราหายใจลึกๆยืดตัว ทีนี้เราจะพลิกเปลี่ยนเคลื่อนไหวเราอย่าพลิกตามอยากเลยไม่ได้ต้องทำตามสติ นั่นก็คือทำตามลำดับ ทำตามลำดับยังไง เวลาเราต้องการพลิกแล้วก็สร้างจังหวะมาอยู่ที่จังหวะที่6นะ พอจังหวะที่6นี่มือทั้งสองจะอยู่ที่ไหน อยู่ที่หน้าท้องใช่ไหมนี่หน้าท้องมาจังหวะที่6แล้วก็เปลี่ยน balance น้ำหนักก็คือถ่วงดุลน้ำหนักพลิก ให้ทรงก่อนแล้วก็มาท่าไหนก็กำหนดเอาท่าทับส้นแล้วก็นั่งทับส้นไป ตั้งท่าดีๆแล้วก็เคลื่อนจังหวะต่ออย่างนี้นะ ที่พอไปท่าใหม่แล้วก็ให้ศึกษาดูว่าท่าใหม่นี้มันจะทำให้เกิด ความไม่สบายตรงไหนอีกก็ดูไปเรื่อยๆนะ ดูไปมือก็กำหนดไป จิตเป็นนายกายเป็นเรือสติเป็นหางเสือปัญญาเป็นคนพายนึกไว้ในใจเสมอ ดูกายเห็นจิตดูคิดเห็นธรรมดูกรรมเห็นปรมัตถ์ดูอริยสัจเห็นนิพพาน ดูกายเห็นใจก็ดูมือ แต่ตาไม่ต้องตามดูแล้วนะเอาใจดู รู้มือเคลื่อนมือไหวก็รู้ใจเคลื่อนใจไหว นี้พอเรารู้สึก ทำไปนานๆเราคอยสำรวจไปเรื่อยๆ แต่บางครั้งจิตมันอึดอัดมันก็แอบไปคิด คิดโน่นนิดคิดนี่หน่อยก็ให้รู้ออกคิดออกไปละ กลับมาสู่ที่มือใหม่ พอเผลอพักนะเอาแอบคิดออกไปอีกแล้ว กลับมาสู่มือใหม่เรื่อยไปอย่างนี้แหละนี่คือภาคปฏิบัติ ภาคภาวนา แต่ถ้ามันสงสัยมันถามขึ้นมาในใจว่าทำทำไมทำเพื่ออะไรแล้วก็หาคำตอบให้มันให้ได้ ถ้าหาคำตอบให้มันไม่ได้ก็ต้องไปถาม พระอาจารย์นะ อาจารย์ทำไปทำไมทำเพื่ออะไรทำแล้วได้อะไร หาคำตอบไม่เจอเลยก็ไปถามพระอาจารย์พระอาจารย์ท่านก็ตอบให้ มีคำถามเกิดขึ้นในใจ แต่ถ้าหากว่าคนไหนไม่ต้องมีคำถามเลยก็ทำไปเรื่อยๆก็จะไวกว่านะ เพราะอะไรเพราะ มันเห็นของจริงอยู่แล้วเนี่ยดูกายเห็นจิตใช่ไหม ส่วนไหนมันเคลื่อนไหว ที่เคลื่อนไหวไปนานมันปวดหัวไหล่ทำไงก็ตั้งปัญหาขึ้นมาใหม่ ปวดหัวไหล่ก็พลิกมือเบาๆช้าๆ แก้มันง่ายๆ ในทำไปนานๆมันง่วงอ่ะทำไงอ่ะ ก็อย่าหลับตา ถ้าหลับตาแล้วมันง่วงแน่นอนเลยลืมตาไว้ นะ แต่ถ้าหากว่าแม้แต่ลืมตามันก็ยัง หลับทั้งที่ตื่นอยู่ทำไง ก็มือลืมตากว้างๆดูไปไกลๆนู่นดูยอดไม้ดูแสงแดดดูภูเขาเอาไปเบิ่งตาไปกว้างๆไกลๆนู่นมันก็หายง่วงนะ แต่วิธีการนี้ไม่ให้หลับตาถ้าหลับตาแล้วมันจะง่วง ขนาดเราไม่หลับตามันยังง่วงเลยที่หลับตาก็ยิ่งง่าย พอทำไปสักพักหนึ่งอ้าวท่านี้ก็ไม่ไหวแล้วปวดอีกแล้วทำไง แล้วก็ดูโอ้ปวดไปเองถ้าอยากเปลี่ยนใช่ไหม ถ้าใจอยากก็อย่าเปลี่ยนให้มันแต่ร่างกายมันทนไม่ไหวให้เปลี่ยน ถ้าใจมันอยากนี่มันอยากของมันเรื่อยๆแหละเดี๋ยวอยากอย่างนั้นเดี๋ยวอยากนี้ไปเรื่อยๆไม่ตามมันไม่ตามใจ เพราะใจของเรามันเป็นธาตุของความอยากมานาน เราก็ทวนกระแสมัน ที่เราจะเปลี่ยนจริงๆแล้วเอามือมาไว้ท่าที่6แล้วก็เปลี่ยน balance 1 2 3 4สมมุติเรานั่งพับเพียบแล้วก็เปลี่ยนข้างหลัง กลับออกมา แล้วก็ทำต่อไปนะครับเนี่ย ต่อไปเรื่อยๆก็พยายามตั้งตัวให้ตรงหายใจให้ลึก นะใจให้ลึก นี่วิธีการ ยกมือแบบนี้ นี่ถ้าสมมุติว่าทำไปทำมามันขี้เกียจ ขี้เกียจนี่เห็นท่าจะเป็น ปัญหาเฮ้ยข้อที่ตอบยากสักหน่อยนะถามว่าขี้เกียจทำไงแก้ขี้เกียจ ลองนึกดูว่าขี้เกียจนี่แก้ยังไง มันไม่อยากแก้แม้แต่จะแก้ก็ยังขี้เกียจอยู่เลยจะไปแก้ <laughs> มันไม่มีแค่ในขี้เกียจเนี่ยมันเป็นปัญหาข้อที่ตอบยากที่สุดเลย ความคิดแม้แต่จะแก้ขี้เกียจมันยังไม่มีแล้วจะไปอะไรไปแก้มันได้นะ ที่นี่มันจะต้องมีตัวแก้คืออันนั้นคือใช้ ตัวศรัทธานะแก้ขี้เกียจ ศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นึกถึงนี้เวลามันขี้เกียจขึ้นมาโอ้พระพุทธเจ้านะ ท่านเป็นถึงราชามหากษัตริย์นะ มี ลูกมีเมียมีอะไรพ่อแม่มีบ้านมีเมืองดีที่สุดเลย ท่านยังอุตส่าห์ออกมา แสวงหาสัจธรรมให้กับเรา นะ ท่านยังอดข้าวอดน้ำแทบจะเป็นจะตาย ฝ่าฟันอันตรายทุกอย่าง แสวงธรรมมาให้เรา เราทำแค่นี้เราไม่ต้องแสวงอะไรมากเพียงแต่ท่านรู้แล้วมาบอกเราเราก็ทำตามทำไมเรายังไม่ทำ นี่เรานี่แย่จริงๆเราก็นึกไปอย่างเงี้ยเอ้าฮึดสู้ บูชาพระพุทธเจ้าเขาว่าทำแล้วมันได้บุญ แล้วบูชาพระพุทธเจ้าเอาบุญก็ให้กำลังใจตัวเองความขี้เกียจก็ค่อยๆหายไป นึกให้กำลังใจตัวเอง นะ โอ้เราเกิดมานี่เราเป็นมนุษย์ พบพุทธศาสนามีกายครบ32ไม่บอดไม่หนวกไม่เปี้ยไม่ง่อยโอ้โชคดีจัง ได้พบพุทธศาสนาแล้วได้ปฏิบัติวิปัสสนาด้วย โอ้เราจะขี้เกียจไม่ได้แล้วต้องรีบทำ เพราะว่าการที่เราได้ปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้าและของพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยเป็นบุญสูงสุด ที่จะทำให้เราต้องไม่ทุกข์ ไม่เดือดร้อนตลอดชีวิต แม้แต่ ชีวิตเราก็จะพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดพ้นจากทุกข์ เรารีบทำนะ นี่การนึกในทางกุศลมาแก้ไขได้ในความขี้เกียจเกิดขึ้นนะ เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยโอ้โชคดีจัง คนที่ไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์นี่มากมายนะ สัตว์ที่เกิดเป็นสัตว์นี่นับไม่ได้เกิดเป็นสัตว์บกก็นับไม่ได้เกิดเป็นสัตว์น้ำก็นับไม่ได้เกิดเป็นสัตว์อากาศก็นับไม่ได้เกิดเป็นสัตว์ใต้ดินก็นับไม่ได้ แต่มนุษย์นี่นับได้เพียง 5-6 พันล้านในโลกนี้ เมืองไทยแค่60 กว่าล้าน นับได้แต่สัตว์ที่มาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยมันนับไม่ได้มหาศาล มันไปเกิด แต่เราเกิดมาเป็นคนโชคดี โชคดีเพราะอะไรเพราะเราเกิดมาด้วยบุญกุศลถ้าเราไม่มีบุญกุศลเราเกิดมาไม่ได้เพราะนั้นเราจะมามัวขี้เกียจอยู่ทำไม เราก็พยายามนึกอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดความ ขยันขึ้นมาวิธีการออกจากความขี้เกียจก็หาเรื่องที่ดีๆมาคิดแทน พอมันเกิดขยันขึ้นมาแล้วก็ทิ้งไปขี้เกียจ ทิ้งความขี้เกียจไปทิ้งความคิดไปมาอยู่ความรู้สึกตัวใหม่ พอทำสักพักทีนี้มันไม่ขี้เกียจมันฟุ้งมันคิดฟุ้งซ่านแล้วทีนี้คิดนั่นคิดนี้ อันนั้นก็จะทำอันนี้ก็จะทำอันนี้ก็จะโอ้คิดไปแล้วอันนั้นก็น่าจะทำอันนี้ยังไม่ได้ทำไปทางโน้นแล้วทีนี้ไม่ง่วงละ ไม่ขี้เกียจละแต่ไปในความคิดทีนี้ จะทำไงแก้ยังไงพอคิดไปปั๊บมันลืมความรู้สึกเลยนะความรู้สึกก็จะ หายไปเลยลืมไปเลย นึกยังไงฟุ้งซ่านนี่แก้ยังไง เราก็นึก กลับใจเข้ามาอ๋อฟุ้งมันออกไปทำให้ กุศลของเราไหล ความดีของเราไหลหนีหมดเพราะนั้นเราต้องรีบปิดรีบอุดคนฟุ้งซ่านเหมือนกับเรือรั่ว น้ำเข้าเรือก็เรือจม จิตของเราฟุ้งออกไปมันก็อกุศลธรรมมันก็รั่วเข้ามาในจิต ทำให้ใจของเราต้องจม เพราะนั้นรีบปิดตัดความฟุ้งซ่านออกมาอยู่ความรู้สึกตัวใหม่เอาสติเข้าไปอุดไว้เอาสติเข้าไปยาไว้ ความฟุ้งซ่านก็หายไป นะ เพราะฉะนั้นอุปสรรคทุกตัวมีวิธีแก้แต่ขอให้เรานึกถึงวิธีให้ได้แต่ว่าเมื่อมันมีอุปสรรคจริงๆนึกไม่ออกบอกไม่ถูกแล้วก็ไปหาพระ ถามท่านนะเพราะฉะนั้นในที่นี้ที่จะพอ เป็นเพื่อนเราแนะนำเราได้พระที่นี่มาปฏิบัติ ทุกรูปก็มาตั้งใจมาปฏิบัติแบบเรา ปรึกษาหลวงพ่อสงวนก็ได้อาจารย์วิมลก็ได้อาจารย์ สมพงศ์ก็ได้อยู่เป็นกัลยาณมิตรของเราที่นี่นะ อันนี้วิธีการนั่ง และวิธีการเปลี่ยนใช่ไหมทีนี้เปลี่ยนท่านั้นแล้วท่านี้ก็แล้วมันก็ยังเหนื่อยอยู่ทำไง แล้วก็เปลี่ยนไปท่าอื่นบ้าง เวลาน้ำหนักพาเอามือมาไว้ท่านี้เสมอ ก็เปลี่ยนมาเป็นท่านี้บ้างก็ได้ ยืนเข่า ร่างกายมันก็สบายขึ้นนิดหนึ่ง เราก็ดูว่ายืนเข่านี่เราสามารถยืนได้นานแค่ไหน เราใช้ความสามารถละ เราจะ อยู่กับมันได้นานแค่ไหน ร่างกายของเราเคยตกเป็นทาสของความคิด วันนี้เราจะมาเป็นทาสของความรู้บ้างเป็นยังไง ทาสของความรู้สึกตัวที่แล้วมาเราเป็นทาสของความคิดเป็นทาสของอารมณ์เป็นทาสของความปรุงแต่งวันนี้เรามาเป็นทาสของความรู้สึกตัว มาเป็นทาสของความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานบ้าง จะเป็นไร มันก็จะมีความ ฮึดสู้ขึ้นมานะไม่ตกเป็นทาสของความคิด มีคนบางคนบอกว่ามนุษย์เราส่วนใหญ่นับถือศาสนาคิด ไม่ได้มาถือศาสนารู้ ศาสนาคิดเอา นั่นก็เลยไม่ได้เป็นพุทธสักที ศาสนาคิดเอา อะไรก็นิดหน่อยก็คิด มันก็เลยทุกข์ถือศาสนาคิดมันจะทุกข์ ให้ถือศาสนาพุทธมันจะรู้ มายืนเขาก็ยังปวดขาอยู่ทำไง แล้วก็ เปลี่ยน1 2 3 4 5แล้วก็ยืนขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะก็เปลี่ยนมายืน ก็ยืนทำ ยืนไปสัก10 นาที20 นาทีก็เมื่อยขาอีกแล้ว เมื่อยขาจะทำไงทีนี้ เรามาพิจารณาตัวเมื่อยว่าเมื่อยนี่เป็นอะไรเนาะ เมื่อยนี่เป็นเราหรือเปล่าเนาะ แล้วเขาเปลี่ยนไป เมื่อยนี่ไม่ใช่เรานี่ เมื่อยเป็นทุกข์ เมื่อยเป็นทุกข์เป็นอนิจจังทุกขัง ทีนี้เราจะเอามันเนาะไม่เอา ถ้าเอามันทำไง ที่จะไม่ให้เป็นทุกข์ล่ะ ก็ เปลี่ยนมันไปนะเปลี่ยนทิ้งไปเปลี่ยนทุกข์ทิ้งไป